เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจีโฟกจีโฟกถ่ายหน่อย จีโฟกเข้าถ่ายในเลยจีโฟก
รองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง หญิงนะครับหญิงนะครับรุ่นเล็กหญิงปรารถนารุ่งเรือง ว่าจำนงเป็นคนมอบรางวัลต่อนะครับ
ไหนอะก้นฮะ เอ๊ะก้นหาย
รองชนะเลิศลำดับที่สองนะครับรุ่นเล็กหญิงนะครับสมศรีสุวรรณสิริสุวรรณ นะครับจาก จากแม่สวยนะครับ
พี่เลนพี่เลน วันวันวันถ่ายคลิปกัน กดแล้วกดอัดแล้วถ่ายถ่ายได้เลยอันนี้ผมกดอัดแล้ว
ขอบคุณท่านพ่ออนงครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับต่อไป มาขอแจกรางวัลมดกว่านี้โกก้า จะจะถ่ายละอ่ะ อ่าถ่ายรูปหมู่ทีละรุ่นก่อนนะครับ อ่าฉันรุ่นนี้นะครับเราถ่ายรูปหมูเอ้ยหมูก่อน หมูกำลังขึ้น
หนึ่งสองสามยิ้ม
เย้
โอเคจบแล้วรุ่นต่อไป
Again again
รุ่นต่อไปรุ่นอะไร
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม ต่อไปนะครับจะเป็น ชนะเลิศรุ่นกลางหญิงนะครับ รุ่นกลางหญิงขอเชิญท่าน ประธานบรรดูนะครับประธาน สนามบรรดูนะครับเชิญนะครับ ท่านอาจารย์สมบูรณ์นะครับเชิญครับ ครับพระอาจารย์สมบูรณ์จากสมศักดิ์ครับเชิญก็เป็นผู้มอบ ได้แก่
หน้าที่ใหม่เหรอ
คุณอนันทิยาชัยชมพูครับจาก
เย้
จากชมรมเวียงชัยนะครับ พร้อมถ้วยรางวัลนะครับพร้อมถ้วยรางวัล พร้อมถ้วยรางวัลนะครับ
มันถ่ายหรือเปล่า
ผมเกียรเตรียมไฟ มาเสียบข้างล่างดีกว่า ลำดับต่อไปนะครับเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่นกลางหญิงนะครับ ได้แก่ คุณสังวานเจริญทรัพย์จากชมรมเชียงของนะครับตัวแทนนะครับตัวแทน อ่าโอเค อ่า รองชนะเลิศอันดับสองรุ่นกลางหญิง ได้แก่คุณสิริญญาจันทิมาจาก ป่ากล้วยครับป่ากล้วย คนสวยนะ ต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลชมเชยรุ่นกลางหญิงนะครับมีสองสองรางวัลนะครับ ก็ยังไม่จบยังไม่จบ คนที่หนึ่งท่านที่หนึ่งได้แก่ คุณบรรเย็นสถานนะครับ สถานเกือบจะเอานามสกุลผมไปแจ้งหรอ ชมเชยรุ่นกลางหญิง ที่สองนะครับลำดับสองคุณปาริชาติสิทธิสมครับเชิญครับ
ประกาศชมรมด้วย ศาสตร์ชมรมอ่ะอย่างว่าใช่กะ
ชมรมเบสิกนะครับ
แย่อีกอะ
ลำดับต่อไป อ๋อ อ่าถ่ายรูปหมู่ก่อนนะครับ
ได้ไหม ได้ไหม โอเค
ขอขอบคุณอาจารย์สมศักดิ์ จากสมบัติอาจารย์สมบัติอาจารย์สมบูรณ์จากสมศักดิ์ขอบคุณมากครับ ต่อไปขอเชิญโปรโมทนะครับท่านพลพันตรีกฤษกันหานะครับขึ้นเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ รุ่นใหญ่หญิงนะครับรุ่นใหญ่หญิงชนะเลิศ ได้แก่ ช่วยด้วยครับพร้อมด้วยอ่าได้แก่ได้แก่ คุณตติยานพวงศ์ครับ ก็มือหน่อยนะครับ ไปถ้วยใบหลวง ขออนุญาตสมมาเถอะ เจ้าหน้าที่เอาไปประหารชีวิตได้ <laughs> เอาไปประหารชีวิตได้ อ่าครับผม ขอโทษขออภัยนะครับเจ้าหน้าที่ผิดพลาด ต่อไปรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของรุ่นใหญ่หญิงนะครับได้แก่ คุณธัญดามาลาวิลาศนะครับเชิญครับ
กดแล้วมันมาออก
ขอบคุณครับผม
รองชนะเลิศอันดับที่สองรุ่นใหญ่หญิงนะครับใหญ่จริงๆได้แก่คุณ จ้อย กองบุญนะครับ บันดูครับจากบันดูครับ
อ้าวมา มาถ่ายรูป
เชิญทุกท่านถ่ายรูปโบนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่หญิงนะครับเชิญ เชิญคุณแต้ม คุณแต้มบอกคุณตติยาถ่ายรูปหมู่ด้วยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เชิญท่านประชันบุญศรีนะครับ ท่านประชันบุญศรีประธานไม่อยู่แล้วเหรอฮะ เชิญครับเชิญครับเชิญครับเป็นผู้มอบรางวัลจากบ้าน จากอำเภอเทิงนะครับจากอำเภอเทิงสนามทุ่งโฮ้งเทิงนะครับ รุ่นเล็กชายชนะเลิศได้แก่ แต้มตะละลำแต้มแต้มคุณสมคิดยอดสุวรรณนะครับ คุณสมคิดยอดสุวรรณนะครับเชิญครับอ่าเกิดไว้กัน <laughs> วันเกิดเพิ่นอ่า นี่นี่ นี่พี่ นี่นี่ ต่อไปครับรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งรุ่นเล็กชายได้แก่คุณวีระศิริสุวรรณรัตน์นะครับจากแม่สวย จากแม่สวยครับ
เยี่ยมเยี่ยมเนี่ยเนาะ ไม่ได้ป้ากันเนี่ย
อาจารย์ที่ได้ถ่ายเจ๊ก่อนนะ
ฮะ
ที่ได้ถ่ายเจ๊ก่อน
คือไปลิ้นทายให้แล้ว ครับฮะ ได้ได้รางวัลนะตะกี้
ลำดับต่อไปนั้นรองชนะเลิศลำดับที่สองรุ่นเล็กชายได้แก่คุณ
ได้รางวัลจัง ที่สามโอเค
ซ่อมันตั้งแต่วันนั้นไม่ได้ซ่อ
ชัยชยนต์ดอนลาวจากบันดูครับ
ยาไปหลายป๋อง
อันนี้ได้กินอินวันไปสองเกต เสี่ยงเบียร์ไปหลาย
รุ่นหรือเปล่า
เดี๋ยวรอคำรอคำรอคำเห็นความเห็นความ
เดี๋ยวนะกำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดป้านุ่งเดี๋ยวถ่ายว่ะ
เชิญถ่ายรูปหมู่นะครับรุ่นนี้
เดี๋ยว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 
ถ่ายรูปหมู่นะครับเชิญครับ ถ่ายรูปหมู่ก่อนนะครับ
วิลาวิลา วิลาวิลา วิลามาละ สองสอง สองส่งหมดแล้ว สองสอง สองวิแล้วว่ะซื้อเมียให้แล้วว่ะ
ต่อไปเชิญเรียนเชิญประธานพานนะครับประธาน อะไรนะผมจำไม่ได้ขอโทษ อานรงค์นะครับท่านประธานนรงค์ครับประธานชมรมนรงค์นะครับเชิญนะครับ สมาคมจากพานนะครับ พานมาใหม่ดีใจขนาดนั้น โอเคครับ
ถ่ายมาถ่ายมา ถ่ายนี่นะ ถ่ายถ้วยเราด้วยถ่ายถ้วยเราด้วยนะเย้
โอ้โหยินดีด้วยครับผมโหยอดฝีมือ
รางวัลชนะเลิศ
<laughs>
รางวัลชนะเลิศรุ่นกัลางชายนะครับท่านพันตรีกฤษกันหานะครับเชิญครับ
คร บ โปรมุนะฮะโอ้ แชมป์สุดยอดนะฮะ
รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งรุ่นกลางชายนะครับ เชิญท่านสัญญาณนพวงศ์นะครับ รองชนะเลิศอันดับที่สองรุ่นกลางชายได้แก่คุณอุดมศรีใสครับ
โอ้ป๋าดมได้ด้วยนะ
จันนะครับจากแม่จัน สัญญาจาก
ดม
ต้านะครับจากต้า
คาราบาว
ขุนตาล
ขอถ่ายรูปเลยครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ลองเดี๋ยว
ต่อไปรางวัลชมเชยรุ่นกลางชายหนึ่งลำดับที่หนึ่งนะครับ ชูศักดิ์ปูที่เป็นนะครับเจ้าของสนามนะครับอ่า
ใช้ มอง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 คนไหนเดียว เอาเป็น
โอ้ คนไล่ใส่ปีเมียผมเจ้าผมกอ อ่ะ เจ้าปีเมียเรียบร้อยหมด รางวัลชมเชยรุ่นกลางชายอันดับสองได้แก่ คุณสมเกียรติชมชื่นครับ จากขุนตานี่แหละครับจากสนามเนี่ย สมเกียรติชมชื่นนะครับ
เป็นหาอยู่ฮะน่ะ
ใช้เดี๋ยวเอาดีเขาเลย
เอ่อ
รางวัลสำคัญมาแล้ว
เดี๋ยวไปขอนายหัว
เรียนเชิญพ่อหลวงกมลนะครับ
จับดีๆกัน
ประธานของสนามปากกล้วยนะครับยังอยู่ไหมครับเชิญครับ
ไอ้ฟาดบานน่ะบานฟาด
พ่อหลวงกมลนะครับ จันทิมานะครับ ยังอยู่นะครับเชิญครับเชิญครับ เชิญบนเวทีนะครับหลังจากถ่ายรูปหมู่แล้ว ครับผม
เหมือนจะเคย
รางวัลชนะเลิศรุ่นใหญ่ชายใหญ่จริงๆใหญ่ มากครับพร้อมด้วยรางวัลนะครับได้แก่ คุณสมศักดิ์ชัยแก้วจากสนาม เวียงชัยนะครับสนามเวียงชัย ไม่มา และรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งรุ่นชัยใหญ่ชายนะครับใหญ่จริงๆนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ท่าน อาจารย์สมบูรณ์จากสมศักดิ์จากบ้านดูครับ ลำดับต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองรุ่นใหญ่ชายได้แก่คุณพิเชษ
ใช่ขัน
ธนาชาขันจะไม่สวยนะครับเชิญครับ
เวลาเวลาเวลาแล้ว
ตัวแทนนะ นะครับเชิญ
มีครับแตนนะครับผม
ผมยังไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ ห้าสิบประมาณห้า เก้าอ่ะ ไม่ได้บัจใจมันเสียดาย
ต่อไปเชิญอาจารย์อดุลนะครับอดุล อยู่ไหนอะ อดุลเชิงวิลลิ่งนะครับประธานชมรมจากเชียงของนะครับ ประธานชมรมเชียงของอดุลเชงวิลลิ่งนะครับเชิญครับบนเวทีเป็นผู้มอบครับ ต่อไปจะเป็นรางวัลที่สำคัญนะครับทีม ประเภททีมนะครับ ชายก่อน อันดับแรกได้แก่ชนะเลิศได้แก่ทีมเบสิกครับ ทีมเบสิกโดยโปรโมนะครับโปรโม ถ่ายรูปหน่อยเชิญทีมเบสิกขึ้นเลยครับ ขอรับรางวัลนะครับ ชายครับชาย
สีเขียวเราแทรก
เยี่ยม
เอาแล้วไปไหนกันหมด